หน่วยบัญชาการทหารพัฒ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ จังหวัดอุทัยธานีครับ ในรายการลูกทุ่งนทพประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เช่นเคยกับหน้าที่ของนพรัตน์ ภูริผลเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ในช่วงนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีไปถึง เก้านาฬิกาครับ รายการนำเสนอข่าวจากกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสา พระราชทานของหน่วย จำนวน สิบ นายด้วยกันครับ ร่วมกับป้องกันภัย จังหวัดตราดผู้นำท้องถิ่นและผู้นำชุมชน ในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัย น้ำท่วมฉับพลันเข้าท่วมบ้านของประชาชน และพืชผลทางการเกษตรจำนวน ยี่สิบ ครัวเรือนนะครับ โดยหน่วยได้ดำเนินการก่อกระสอบทรายและวางกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วม ตลอดจนขนของขึ้นที่สูง พร้อมทั้งมอบน้ำดื่มให้กับประชาชนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นครับ ณ บ้านเปรตในหมู่ที่สอง ตำบลห้วงน้ำขาว และบ้านหนองคันทรงหมู่ที่สี่ ตำบลหนองคันทรงอำเภอเมือง จังหวัดตราดนะครับ อีกหนึ่งภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ซึ่งทางหน่วยได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน ห้า นาย รถตรวจการหนึ่งคันนะครับ ในการเดินทางออกไปสำรวจพื้นที่น้ำท่วม และจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมบริเวณถนนตลอดจนฝายต่างๆพบว่าระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ และพื้นที่ไม่มีฝนตก โดยหน่วยนั้นได้เตรียมชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวน ยี่สิบสี่ นาย และยุทโธปกรณ์เตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อได้รับการร้องขอณพื้นที่ของตำบลช้างทูนและตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดครับ วันนี้มีสองข่าวนะครับมารายงานให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนั้นได้รับทราบเป็นข้อมูลกันนะครับ กับภารกิจของหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ติดตามรับฟังรายการสดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ ตั้งแต่ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกา หรือว่าติดตามข่าวย้อนหลังนะครับ ในสื่อโซเชียลของทางสถานีทุกช่องทางในรูปแบบของคลิปวิดีโอครับ วันนี้รายการลูกทุ่งนรพลาไปก่อนนะครับ อัปเดตข่าวสารจากกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
หน่วยบัญชา รทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแบบแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา